สวัสดีครับจากลาสเวกัส เนวาดานะครับ บางทีเนี่ยนะ คนเราเนี่ย พูดไงดีอะ มันจะทุเรศกันไปถึงไหน ใช้คำนี้ดีกว่า มันจะไม่รู้ ความเหมาะสม ความเป็นธรรม กันสักแค่ไหน ผมไม่มีคำที่จะด่านะ ไม่มีคำที่จะด่าเลย แต่ผู้ใหญ่บางคนเนี่ยก็ควรจะรู้มั่ง ว่าอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมไม่ทราบนะ แล้วผมจะไม่ตัดสินตรงนี้เลยนะ ว่าคดีลุงพลเนี่ยเป็นยังไง ลุงพลเขาก็ ต้องได้รับสิทธิ์เหมือนกับประชาชนทุกคน ที่ต้องดำเนินคดีในศาล เอาหลักฐานมา แล้วก็มาพิจารณากันด้วยหลักกฎหมาย ว่าถูกหรือผิด เรื่องการที่น้องชมพู่เสียชีวิตไป ตำรวจก็ได้ทำงานของเขาไปแล้ว ได้ตรวจสอบคดีนี้อย่างดี เอาหลักฐานออกมาโชว์ให้ประชาชนดู เราก็ไม่ได้รีบไปจับอะไรลุงพล จนกว่าตำรวจเขาคิดว่าคดีเขาแน่น ลุงพลก็ถูกจับเข้ามา แล้วด้วยตามกฎหมายด้วยตามสิ่งที่ถูกต้องของระบบยุติธรรม ทางศาลก็ให้ นะครับก็ให้นะ ให้นักโทษคนนี้อย่าพูดนะคนที่ผิดที่อาจจะผิดคนนี้นะคนที่อาจจะผิดคนนี้นะ ได้วางค่าค้ำประกันแล้วก็อยู่ในสังคม นี่คือถูกระบบหมดเลยนะหนึ่ง ตำรวจได้ทำคดี หาหลักฐานที่ตำรวจคิดว่าดีที่สุด ก่อนที่ไปแจ้งความให้ศาลตัดสิน นำ ผู้ชายคนนี้ มาขึ้นศาลเพื่อจะดูต่อไปว่าผิดหรือถูก ผมบอกอีกทีนะครับผมไม่ตัดสินใจนะ ว่าเขาผิดหรือถูกเดี๋ยว ศาลจะลงมาเอง แต่สิ่งที่ผมรับไม่ได้คืออะไร คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาประเทศไทย เมื่อวาน รับไม่ได้ครับ สภาเราไม่ใช่ละครสัตว์นะครับ ตึกสภาศักดิ์สิทธิ์นะครับ พื้นที่ของสภา ศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรเป็นบ้านของประชาชน สภาไทยเนี่ยคือบ้านของประชาชน แต่เมื่อวานเนี่ย ลุงพลเนี่ยกับทนายเขา ได้ไปที่สภาบุกเข้าไปเลยนะคำถามก็ไปทำไม ไปทำไม ไปเพื่อจะสร้างกระแส เพื่อจะสร้างกระแส เพื่อจะบีบกดดัน ให้สังคมเนี่ยมาสนับสนุน ว่าคนที่โดนแกล้งตอนนี้คือลุงพล ตำรวจทำให้เขา ตามคำของทนายนะอับอายขายหน้า อย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ไปถึงสภาเพื่อจะไปยื่นจดหมาย ให้ คณะกรรมการกฎหมาย ตรวจสอบตำรวจ แค่นี้ก็เพี้ยนพอแล้วนะ ถ้าอเมริกาเนี่ยเขาจะเรียกว่าการที่ไป ชักชวน หรือแนะนำ หรือไปบีบหรือกดดันหรือ obstruction of justice ในการที่ไปทำอย่างนี้ อาจจะให้คดีเนี่ยเพี้ยนไปก็ได้ ถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยเขาลงโทษทันทีเลยนะคุณทำอย่างนี้ แต่ในเมืองไทยเนี่ย เข้าไปถึงสภาได้ เพื่อจะไป ชี้แจง ว่าตำรวจเนี่ยที่ตรวจสอบมาอย่างดี ที่สร้างคดีกับผู้ชายคนเนี้ยว่า ได้ทำร้าย เอาชีวิตของน้องชมพู่ไปเนี่ย โดยที่ยังไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นนะ แต่ไปถึงสภาชวนนักข่าวไป แต่ที่ทุเรศที่สุดคืออะไร มีคนในสภา ผมขี้เกียจเอ่ยชื่อแล้วนะทุกคนก็รู้หมดแล้ว หิวแสง ทนไม่ได้ เดินลงมาด้วยตัวเองเลยเดินลงมาด้วยตัวเองเลย เพื่อจะมารับใบเรียกร้องอันนี้แล้วมายืนข้างผู้ชายที่วันนี้นะครับผิดหรือยังไม่ผิดหรือถูกหรือยังไม่ถูกนะแต่อย่างน้อยมีการถูกฟ้องคดี ว่าฆ่าคนตาย ไม่ได้ฆ่าคนตายอย่างเดียวนะฆ่าเด็กอายุ3 ขวบตายผิดหรือไม่ผิดถูกหรือถูกเรายังไม่พิจารณาตรงนี้ แต่อย่างน้อยเนี่ย สสคนนี้รู้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้ โดน ฟ้องคดี ฆ่าคนตายอยู่ มันจำเป็นไหมมันจำเป็นไหม ที่คุณเอาตำแหน่งสส ผู้ทรงเกียรติ เอาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของประชาชน มาร่วมยืนแถลงข่าว กับผู้ชายคนนี้ ที่กำลังมีคดีอยู่ มันเหมาะสมตรงไหนครับคุณศิระมันเหมาะสมตรงไหน ถ้าคุณคิดว่าเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการคุณ ส่งคนขับรถคุณมาอย่างดีกว่าไหม คุณให้เกียรติเขาได้ยังไงเพราะการที่คุณให้เกียรติคนนี้ที่วันนี้ตำรวจกำลังมีคดีอยู่เนี่ย มันทำให้ความรู้สึกหรือความเสียหายของคดีเนี่ยเกิดขึ้นได้คุณชาก็เป็นทนายนะควรจะรู้ดี นะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า tampering tampering เมื่อวานที่ทนายของ ลุงพล ได้จัดฉากทำสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาจะเรียกว่า witness tampering นะครับหรือ tampering กับหลักฐาน คือเข้าไปยุ่งกับสิ่งพวกนี้ แต่สิ่งที่แปลกที่สุดคือ มีผู้ใหญ่ของประเทศชาติ คุณจะชอบศิระหรือไม่ชอบศิระนะนี่ผมไม่พูดนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยผมอยากให้คนไทยมองเห็นว่ามีผู้ใหญ่ของประเทศชาตินะ ที่อาจจะหิวแสง ที่ขอโทษทีนะครับอดเสือกไม่ได้ ต้องลง ไปให้คะแนน กับคนที่วันนี้ตำรวจ บอกว่าเป็นคนที่ฆ่าน้องชมพู่ คิดอะไร มันมีคำที่ดีกว่าทุเรศไหม เพราะผมหาคำไม่ได้นะผมภาษาไทยไม่แข็ง ผมเห็นมานะว่าท่านนายกนะประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ได้ออกไปพูดเรื่องนี้นะในกลางสภานะและท่านก็ถอนหายใจนะ ผมเห็นด้วยกับท่านประยุทธ์เลยนะครับ ว่ารอบข้างท่านเนี่ยอย่างที่ท่านธรรมนัสเคยพูดนะ ลิงมันเยอะมากจริงๆลิงมันเยอะมากจริงๆ แล้วเราต้องรับกันแล้วว่าสสคนนี้ คือลิงตัวใหญ่ที่สุดอะ ทำไมสสคนอื่นเนี่ย ทำไมคนที่มีมันสมอง หรือเรียกว่าผู้ทรงเกียรติในสภาเนี่ยผมเชื่อว่าต้องมีนะ ยังให้เกียรติ กับคนอย่างสสศิระได้ยังไง ทำไมพรรคของท่านนายกเองเนี่ยโดยที่ท่านนายกก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด ไม่เรียกมาเข้ามาในห้อง ตอนเด็กๆเวลาผมทำอะไรผิดนะอาจารย์จะเรียกเข้ามาในห้องแล้วก็เอาไม้บรรทัดตี แม่อยากให้ท่านนายกเนี่ยเรียกสสคนนี้ขึ้นมา แล้วก็ตีแต่ไม่ได้ตีด้วยไม้บรรทัดนะถีบด้วยตีนเลยดีกว่า มันอับอายขายหน้าครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคืออะไรมันไม่ให้เกียรติ มันไม่ให้เกียรติกับผู้ที่เสียชีวิตไปเลย ท่านศิระคงจะบอกว่า ไอ้ทอมมึงโง่ไอ้ทอมมึงเลว ไอ้ทอมมึงไม่รู้เรื่องมันเป็นหน้าที่ของกูที่ต้องลงไปเอาไม่ใช่ครับท่าน ไม่ใช่ครับ ผมไม่เห็นสสคนอื่น ที่เขาไม่หิวแสงเนี่ยเขาจะลงไปรับเองเลย ท่านนายกยังไม่เคยลงไปรับอะไรเองเลย มันไม่จำเป็นครับ คำถามต้องมีสองคำถามนะหนึ่งเหมาะสมในการไปรับไหม เพราะอันเนี้ย ทนายเขากำลังต่อว่าตำรวจอยู่ถึงกับตำรวจท่านผบ.ตร.ตำรวจแห่งชาติเลยนะ ท่านจะลองคิดดูจะทำให้ตำรวจรู้สึกยังไง ว่าเขาทำคดีอย่างดีเขาตรวจสอบอย่างดี แต่สุดท้ายแล้ว มีคนมาสนับสนุนคนที่อาจจะเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ก็ได้ คุณศิระผม ทุกคน ควรจะทำอย่างเดียวอยู่เฉยๆปล่อยให้คดีอันนี้มันเดินไป ตามกฎหมาย ตามหลักฐานถ้าลุงพลไม่ผิดจริง วันนั้นน่ะค่อยมาต่อว่าตำรวจ ค่อยมาดูการบกพร่องของตำรวจ แต่สมมุติไปว่าลุงพลผิดจริงนะ ท่านศิระได้ไปรับผ้าขม้า กับรับการไหว้กัน กับรับการฟ้อง ของคนถ้าเขาเกิดผิดขึ้นมานะ ฆ่าเด็กนะครับ ผมไม่มีอะไรนะผมไม่อยากโดนฟ้องผมไม่อยากโดนหมิ่นประมาทผมไม่มีอะไรหรอกผมเพียงพูดในสิ่งที่ต้องให้คนคิดเอา ว่าถูกหรือผิดสสเป็นตำแหน่งที่มีความหมายประเทศไทยเรามี66ล้านคนนะ เรามีตัวแทนเรา700กว่าคนแค่นี้ ท่านช่วยเข้าใจตรงนี้ไหมครับว่าเกียรติของท่านเนี่ยอยู่ตรงที่ท่านได้ตำแหน่ง แต่ท่านทำร้ายเกียรติของท่านเนี่ย เวลาท่านทำอะไรที่มันตลกอย่างเงี้ย ขอร้องครับเรื่องคดีลุงพลเนี่ยนะ มันเป็นคดีที่เซนซิทีฟ พ่อ กับแม่ พ่อกับแม่ จะไม่ได้กอดน้องชมพู่อีกต่อไปแล้ว จะไม่ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กคนนี้เวลาเขาโตขึ้นมาเพราะมี คนคนใดคนหนึ่งเนี่ยแหละ นำชีวิตเขา ไปสู่ ความที่เขาต้องสูญเสียไปจากโลกคนคนนั้นวันนี้ตำรวจบอกว่า คือ ลุงพล สำหรับทนายลุงพลเองนะครับผมเข้าใจนะผมก็เรียนทนายนะ หน้าที่ของทนายก็คือ ต้องหาทุกวิธีทาง ให้ลูกความของคุณหลุด แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ให้เกียรติกับการที่คุณเรียนมา บทเรียนที่สั่งสอนมาตามหนังสือกฎหมาย นะครับว่าเราทำอะไรตามกฎหมาย คดีนี้ไม่ควรจะเป็นคดีที่ออกมาตัดสินกันในโซเชียลมีเดีย หรือทางสังคม ปล่อยให้ศาลดำเนินงาน ผมเข้าใจสิ่งที่ทนายลุงพลทำเมื่อวานเลย เพื่อจะสร้างความสงสารให้กับลุงคนนี้ที่ครั้งหนึ่งเคยดังนะ เพราะประเทศไทยเราก็อย่างที่ทราบนะ ชอบดราม่า บ้าคนดูดี แต่ท่านทนายครับ ช่วยหน่อยอย่าทำให้ระบบยุติธรรมเรา อย่าทำให้ระบบสภาเรา อย่าทำให้รู้สึกความรู้สึกของประชาชนเนี่ยมันตกต่ำไปกว่านี้ประเทศไทยเรามีปัญหาเยอะมาก สภาเราเป็นที่ที่วันนี้มีปัญหาเยอะมาก ต้องแก้ไขเรื่องโควิดต้องแก้ไขเรื่องเศรษฐกิจ ต้องแก้ไขเรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่คุณมีจิตใจ พอที่จะนำคนที่ตำรวจบอกว่าฆ่าน้องชมพู่ ไปเหยียบในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทย แล้วก็ไปเรียกสสทรงคุณวุฒิเราคนหนึ่งลงมา เพื่อคุณจะมาบอกว่า ลุงพลควรจะหลุด เพราะว่าตำรวจไม่ยุติธรรมและทำให้เขาอับอายขายหน้า ลุงพลควรจะหลุดเพราะเหตุผลเดียวเลยครับ ถ้าหลักฐานไม่พอ ก็ ฝากคนไทยนะ แต่สำคัญที่สุดเนี่ย วันนี้ผมจะไม่มาติคุณศิระอะไรมากกว่านี้นะผมจะ เตือนสติท่านแค่นั้นเนี่ย ผมยินดีเรียกท่านครับเพราะอะไรเพราะเขาเป็นสส พอ ช่วยกรุณา ให้เกียรติกับตำแหน่งที่เรียกว่าสส แล้วเลิกทำอะไร ที่มันทุเรศอย่างนี้ได้สักทีแล้ว มันทำให้คนไทยเสียกำลังใจครับท่าน มันทำให้ระบบยุติธรรมเรายิ่งเสื่อม สุดท้ายผมก็ขอ จิตใจพี่น้องชาวสื่อนะ ว่าอย่าลืม ว่ามีจิตใจของพ่อแม่ที่ไม่มีลูกสาวอยู่กับเขาแล้ว มีครอบครัวที่รักน้องชมพู่ แต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่สนใจเลยนะ สงสารเด็กคนนี้ครับ ที่ได้เสียชีวิตไปในวัย ที่เด็กมาก และการตายที่ทรมานอดน้ำอดข้าว เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าว เพื่อจะมาทำเงินกัน เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวเพื่อจะมาช่างชื่อเสียงกัน เรื่องนี้เป็นข่าวเศร้า ช่วยกรุณาเศร้าไปกับครอบครัวเขา กับเศร้าไปกับประเทศชาติได้ไหมครับขอบคุณมากครับ